อ่ะดูครูนะ ค่อยๆทีละ step นะ ถือลูกนี้ ยืนอย่างนี้ ยกขึ้น squat หนึ่งครั้ง เอาวางลง กระโดดให้ครูดูหนึ่งครั้ง เอาใหม่นะ ยืนไว้ที่หน้าอก ยกขึ้นก่อน overhead แล้วก็ squat เดี๋ยวครูจะบอก แขนตรงนะ ยืนแล้ววางลง แล้วก็กระโดดไปเป็นท่า plank แค่นี้ มือไม่ปล่อยนะ มือจับ BUSU ball ตลอด ก็คือไม่ได้เลยก็ไม่รอด มีสองอย่าง รอดกับไม่รอด โอเค ภารกิจพร้อม จับตรงนี้ ยืนตรงดูกระจกก่อน ยกขึ้นมา แขนตรงก่อน หนักไหม ไม่หนักเนาะ squat หนึ่งครั้ง ยืนตรง โอ้โห เก่งมาก เอาวางลงกับพื้น กระโดดท่า plank หนึ่งครั้ง กลับมา เอ๊บหนึ่งมาช้าๆไป เอา10ครั้งให้คุณดู ท่าเดียวพอวันนี้กลับบ้าน สอง plank ก้นโด่งไปหน่อย plank ต้องให้ตัวขนาดพื้นนิดนึง เล่นช้าๆไป ดี วาง plank ช้าๆ กระโดดไป อึ๊บ ก้นต่ำๆ ต่ำอีก ประมาณนี้ แล้วกระโดดกลับมา เท่าไหร่ละ 4ไหม นับเองงงเองเนี่ย ไปเรื่อยๆ มา ไม่ได้ดิม squat ไปไหน squat ยกขึ้นก่อน squat หนึ่งครั้ง งงไหมครูก็งงเหมือนกัน 5ไป คนนี้เก่งมากนะ ไปวิ่งกันมา10โลนะเนี่ย วันเวียนเทียนน่ะ squat หนึ่งครั้ง ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ มา เอ๊บ 6เดี๋ยวเสาร์นี้ชวนไปวิ่งสวนลุมสวนเบญสะพานเขียว เอาสัก15โล พาไปทำบุญวัดหัวลำโพงไหมไปทำบุญลงศพกันดีกว่า 7นะฮะ ช้าๆ ใจเย็นๆนะครับ ไป โอ้จำได้เก่งมาก ค่อยๆกระโดดเบาๆลูกเบาๆ เอ๊บ 8ก้มหน้าเยอะไปหน่อยมองไปข้างหน้า เหนื่อยไหม โอเค8แล้วนะ8แล้วนะ ครบ10ได้อยู่แล้วเชื่อครูสิ ดี เอ๊บ มองไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร squat 9มาสวยๆมา เป็นไงฮะ BUSU ball หนักไหม ยกขึ้น overhead squat หนึ่งครั้ง ได้ทั้งขา ทั้งแขน ทั้งหลัง แล้วก็ท้อง ยืนตรงปล่อยมือ โอ้โห เอาวาง ไม่ธรรมดานะฮะ เอา10ครั้งพอ ถ้าเล่น20ได้ก็จะเก่งเกินไป แต่ครูว่าน่าลุ้นนะ อยากลองไหม 20 ครั้ง ไม่ลอง โอเค ตามนั้น นักเรียนเก่งมาก จริง ปกติเวลาพานักเรียนไปวิ่งก็ไม่ค่อยมีใครวิ่งกับเราได้นะส่วนมากเขาจะเดินแล้วเราก็วิ่งไปก่อนเราก็วิ่งกลับมาหา วิ่งไปวิ่งกลับมา เพราะว่าเหนื่อย อันนี้วิ่งตามไม่หยุดเลย อันนี้ถือว่าเก่งมาก พื้นฐานดี มีโอกาสผอมแน่นอน เคยวิ่งเยอะสุดกี่กิโลเมื่อก่อน ไม่เคยเลยเหรอ แล้วทำไมวิ่งได้อะไม่รู้เหมือนกัน โอ้ เก่งเก่ง